คุณรู้จักเกษตรพันธสัญญาไหม
ไม่เคยเห็น
ไม่รู้
ไม่รู้จักครับ ครับ
เรามารู้จักเกษตรพันธสัญญากันเถอะ
คุณทราบหรือไม่ว่าอาหารที่คุณรับประทานอยู่ทุกวัน ไม่ว่าจะเป็น หมู เป็ด ไก่ หรือพืชอื่นๆ มาจากที่ไหน หลายคนคงทราบกันดีว่า วัตถุดิบอาหารเหล่านี้ถูกผลิตมาจากเกษตรกร แต่เกษตรกรนั้นถูกแบ่งออกเป็นสองกลุ่ม นั่นคือ เกษตรกรทั่วไปที่ปลูกพืชผักเลี้ยงสัตว์ด้วยตัวเอง แล้วส่งขายตลาดให้พ่อค้าคนกลาง เกษตรกรอีกหนึ่งประเภทคือเกษตรพันธสัญญา หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า Contract Farming คือระบบการเกษตร การเลี้ยงสัตว์ หรือการเพาะปลูกพืชที่มีการทำสัญญาซื้อขายผลผลิตล่วงหน้าระหว่างเกษตรกร หรือเจ้าของฟาร์มกับคู่สัญญา คือ ผู้รับประกัน ซึ่งมักเป็นบริษัทเอกชน ที่สัญญาว่าจะซื้อผลผลิตคืนจากอีกฝ่ายในราคาที่ตกลงกันตั้งแต่ต้น เรียกว่า ราคาประกัน ซึ่งจะเปลี่ยนแปลงได้ก็ต่อเมื่อครบสัญญาแล้ว การทำเกษตรพันธสัญญานั้นไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด ถึงแม้ว่าเกษตรกรพันธสัญญาจะมีการรับประกันราคาผลผลิตจากบริษัทเอกชน ซึ่งมีความมั่นคงทางรายได้มากกว่าเกษตรกรทั่วไป แต่การทำเกษตรพันธสัญญานั้นก็มีความเสี่ยง โดยมีการลงทุนค่อนข้างสูง และยังเป็นการสร้างหนี้ที่ไม่มีวันสิ้นสุด เรามาทำความรู้จักกับเกษตรพันธสัญญากันเลยค่ะ จุดเริ่มต้นของการทำเกษตรพันธสัญญา เริ่มจากการที่เกษตรกรต้องมีที่ดินเป็นของตัวเอง จากนั้นเกษตรกรก็จะได้รับข้อมูลการทำเกษตรพันธสัญญาจากบริษัทเอกชน
ก็ดูไปดูฟาร์มก่อนฟาร์มอื่นก่อนว่ามันน่าทำไหมเขาไปศึกษาไปถามข้อมูลจากฟาร์มอื่นเขาบอกว่ามันโอเคอยู่คือเขาไม่ได้เราลงทุนแค่โรงเรือน
ค่ะ
ลงทุนโรงเรือนแล้วก็มีที่ของตัวเองแล้วก็สิ่งต่อไปก็คือเราต้องเอาที่เรานี่ไปทำประกันเงินจากแบงก์จากธนาคารมา
ค่ะ
คือเช้ามาปุ๊บแม่จะเปิดฟาร์มก็จะดูแลหมูก่อนเดินดูหมูดูสุขภาพหมูก่อนดูหมู
ค่ะ
ว่าหมูเป็นยังไงบ้างถ้าหมูมาเล็กๆอ่ะหมูมันจะมาตัวประมาณสัก6 โล5 โล จนกว่าจะได้ขายนะ
อือฮึ
เพราะหมูมานี่เล็กมาก
ค่ะ
ตอนเช้ามาถ้าหมูเข้าปุ๊บนี่ต้องดูแลหมู ว่าหมูมันสุขภาพดีไหมเดินดูหมูก่อน แล้วก็เอาอาหารให้หมู ตามถังจำนวน12ถัง
อือฮึ
ให้หมูถ้าหมูเล็กๆก็ หมั่นเคาะ ให้หมูกิน
ค่ะ
ประมาณสัก1อาทิตย์ถ้าหมูกินอาหารเป็น แล้วก็ปล่อย
<chuckles> ให้เรียนรู้ด้วยตัวเองก่อน
ให้มันลง เรียนดูให้
สอนก่อน
สอนเหมือนกับเด็กที่แรกเกิดนั่นแหละกินนมยังไม่เป็นก็คอยป้อนคอยประคบประหงมเขานั่นให้มันดูสุขภาพเขาดี
ค่ะ
เขาก็จะกินอาหารได้ดีเจริญเติบโตได้ดีช่วงแรกๆ การเลี้ยงมีปัญหาอะไรบ้างส่วนมากแม่เลี้ยงมามันปัญหาจะไม่มาก คือถ้าหมูมาแข็งแรงปุ๊บหมูกินอาหารเป็นปุ๊บ แล้วหมู ก็จะเจริญเติบโตตามวัยของเขาไปเรื่อยๆแต่ก่อนปัญหาอุปสรรคก็คือว่าถ้าเกิดมีไฟฟ้าดับอย่างเงี้ย เราก็เปิด หน้าต่างอะไรออกแต่ส่วนมากปัญหาก็จะน้อย
ค่ะ
การเลี้ยงก็จะเป็นปกติต่อเนื่องทุกวัน
ที่เราจะดูแลเป็นพิเศษนี่ก็คือหมูที่ยังเล็กๆอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะหมูตั้งแต่วันเริ่มเข้ามาหมูจะตัวเล็กมากประมาณสัก5 ถึง 7 กิโล โดยเฉลี่ยเพราะจำนวนที่แม่เลี้ยงมันจะจำนวนทั้งหมด600ตัว
ค่ะ
แล้วก็จะคอยดูหมูที่มันตัวเล็กๆแล้วก็จะเกลี่ยหมูตัวเล็กๆออกแยกไว้อีกส่วนหนึ่ง
ค่ะ
หมูที่ยังไม่แข็งแรงเท่าไหร่แล้วก็จะแยกออกมา เอานมเอาอะไรให้มันกินก่อน จนเขาแข็งแรง
ค่ะ
ประมาณสัก1 เดือนถ้าเขาแข็งแรงแล้วก็ ดูแลปกติทีนี้ ดีค่ะ มันเป็นงานที่ไม่ต้องรอฟ้ารอฝน
ค่ะ
เราทำแล้วมันถาวร แล้วก็รอลูกหมู แล้วก็เลี้ยงดูแล
ใช่
แค่นั้นเองไม่ได้ลำบากอะไร แบบพันธสัญญาจะดีกว่า ถ้าเกษตรทั่วไปนี่มันจะลำบาก ถ้าพันธสัญญาคือเราเป็นเล้าปิด เล้าปิดปุ๊บ
ค่ะ
โอกาสที่จะมีโรคมาโดนสุกรเรามาดูมาในบริเวณเรานี่
ค่ะ
คือเรากักบริเวณไว้อยู่แล้ว
ค่ะ
ถ้าเป็นเกษตรกรทั่วไปนี่ มีโอกาสเป็นโรคเยอะ
เพราะว่าเชื้อมัน
มาจากสิ่งแวดล้อม มาจากอากาศมาจากลม
ปลิวมาจากอากาศ
มาจาก
ใช่ค่ะ
สาเหตุหลายๆอย่าง แต่อันนี้เนี่ยคือเราอยู่ควบคุมโรคได้ ต่อเติมครั้งแรกแม่เลี้ยงหมู 450 ตัว นะครั้งแรกที่เลี้ยง แล้วก็มาต่อเติมอีกเลี้ยง 500 ตัว ครั้งที่ 3 ก็เพิ่มเป็น 600 ตัว ที่ครั้งที่ 2 ก็จะซื้อถังอาหารเพิ่มเติม
ค่ะ
จำนวน 3 ถัง
ซื้อถังเพิ่ม
ค่ะ แล้วก็พัดลมเพิ่มอีก 1 ตัว
ค่ะ
อย่างอื่นก็ไม่มีเพิ่มเติม ตอนเขาขนหมูจากฟาร์มเราเนาะเขาจะไปที่เล้าพัก
เล้าพัก
เล้าพักเสร็จปุ๊บเขาก็จะมีแม่ค้ามารับไปอีกทอดหนึ่ง
อ๋อ
พอแม่ค้ารับไปปุ๊บเขาก็จะเข้าโรงฆ่า โรงเชือด
เข้าโรงเชือด
โรงเชือดของจังหวัดแต่ละจังหวัดแต่ละอำเภอ น้ำหนักหมูโดยเฉลี่ยทั้งฟาร์มเลยอย่างที่เราเลี้ยง600ตัวเนาะ ก็จะคิดจำนวนวันที่เขาจับไปวันละ50-60ตัวจนหมดครบ600ตัวตามจำนวนที่เรามีหมูอยู่
อือฮึ
เสร็จปุ๊บ เราจับหมด600ตัวปุ๊บเขาก็จะเอาน้ำหนักทั้งหมดรวม แล้วเขาก็จะเอาเฉลี่ยหารด้วยจำนวนหมู สมมติว่าน้ำหนักหมูเรา 60,000 ตัวเอ้ย 60,000 กิโล ก็หารด้วย 600 600ก็เฉลี่ยอยู่อย่างรุ่นเนี้ยของแม่เฉลี่ยอยู่ที่รุ่นที่จับหมดเมื่อวานนี่เฉลี่ยอยู่ 107กิโล
ค่ะ 107
ต่อหมู600ตัว เสร็จปุ๊บหลังจากเขาเฉลี่ยน้ำหนักหมูให้เสร็จปุ๊บ107กิโลเขาจะมาคิดอัตรา เงินให้เรา เงินนี้ก็จะคิดสูงสุดเขาจะให้อยู่ที่6บาท25 20 สตางค์
ค่ะ
แต่มันขึ้นอยู่กับว่าหมูของเรานี่ครบมี FCR ไหมเปอร์เซ็นต์สูญเสียมีไหม พวกเนี้ย
ค่ะ
ถ้าหมูเราสมบูรณ์ครบทุกอย่างก็จะอยู่ได้ประมาณสัก5บาทเศษๆ
ค่ะ
แต่จะไม่ครบจำนวนเพราะเราไม่มีมาตรฐานฟาร์ม แล้วก็จะคิดเป็นรายได้ต่อรุ่นให้เรารุ่นปีหนึ่งเราจะเลี้ยง2รุ่นต่อปี
ค่ะ
นั่นคือรายได้ที่เราจะได้ถ้าเหมือนรุ่นนี้ก็เฉลี่ยอยู่ประมาณสัก280,000ถึง290,000ครั้งต่อเติมครั้งที่2ใช้เงินประมาณสัก200,000เศษๆครั้งที่3ประมาณสักเกือบ500,000
ค่ะ
เพราะว่าครั้งที่3นี้จะทำเป็นบล็อกอิฐ แต่ก่อนฟาร์มมันจะเป็นพลาสติกดำ
อะฮะ ค่ะ
คุมโรง มันไม่ถาวรด้วย
ก็ต้อง ใช่
มันสามารถชำรุดได้เร็ว
ใช่
ใช้เวลาไม่นานแต่ถ้าทำแบบถาวรอายุการใช้นานก็จะเป็น10 ปี
ค่ะ
ทุนเยอะแต่มันถาวรมันใช้อายุการใช้งานก็ทน
ใช่
ครั้งที่2ที่ปรับปรุงกู้ธนาคารสหกรณ์การเกษตรเมืองศรีสะเกษ
ค่ะ
ครั้งที่3ปัจจุบันนี้กู้ของธนาคารไทยพาณิชย์ สาขา101
คือเราจะกู้เงินทุกครั้งที่เราได้ปรับปรุง
ค่ะ
เพราะเราต้องใช้เงินเป็นจำนวนมาก
ค่ะใช้เงินเป็นก้อน คนหมูออกไปปุ๊บเราก็จะเริ่มทำความสะอาดฟาร์ม
ทำความสะอาด
ทำความสะอาดแต่ละคอกแต่ละเล้าแต่ละคอกล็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 อกไปก่อน กวาดทำความสะอาดทำความสะอาดเสร็จปุ๊บเราพร้อมแล้วเราก็ลงน้ำยาฆ่าเชื้อ 7 ถึง 15 วันถึงจะได้เอาลูกหมูลง
ค่ะ
ไอ ฟอร์มาลีนฆ่าเชื้อนี่ประมาณสองครั้งก่อนที่ลูกหมูจะลง
อ๋อ
เสร็จปุ๊บบริเวณภายนอกเราก็จะฉีดยาพ่นฆ่าเชื้อรอบบริเวณฟาร์มเสร็จปุ๊บเราก็อันดับไปก็คือใช้ปูนขาวโรยพื้น
อ๋อ
ป้องกันเชื้อโรคที่จะเข้ามาในฟาร์ม
ค่ะ
ก่อนจะเข้าฟาร์มแต่รถแต่ละคันเราก็จะมีเครื่องพ่นยาอยู่หน้าฟาร์มให้เขาฉีดทำความสะอาดพ่นล้อรถ
เพราะกลัว ลูกหมูติดเชื้อ
ใช่ และอย่างเหมือนสัตวบาลเขาที่มาดูแลหมูเขามาถึงก็จะอยู่ห้องสเปรย์จะมีห้องอาบน้ำ
ค่ะ
อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จปุ๊บเขาจึงเข้าฟาร์มของเราได้ ไม่งั้นเขาจะไม่ให้เข้าฟาร์ม
ต้องรัดกุม
ต้องรัดกุมเพราะว่า
<laughs> ต้องสะอาด
เราเป็นเล้าปิด ถ้าเกิดมันผิดพลาดอะไรมามันก็สูญเสียเยอะ
ใช่
ถ้าตายมันก็ตายเยอะ
ใช่ค่ะ
จากนั้นเกษตรกรจะเริ่มเลี้ยงสุกรในรุ่นถัดไป และเป็นวงจรแบบนี้ไปเรื่อยๆ แต่ในบางครั้ง บริษัทจะเข้ามาตรวจฟาร์ม และให้เกษตรกรปรับปรุงฟาร์มให้ได้มาตรฐานตามที่บริษัทกำหนดไว้ มาตรฐานฟาร์มนั้นจะถูกปรับเปลี่ยนตามความทันสมัย ตามเทคโนโลยีของยุคนั้นๆ หากเกษตรกรฟาร์มใดไม่ปรับปรุงฟาร์มตามที่บริษัทแนะนำ ก็จะไม่ได้เลี้ยงสุกรต่อ แต่หากฟาร์มใดต้องการปรับปรุงฟาร์ม ก็ต้องหาเงินทุนเพื่อมาปรับปรุงฟาร์มให้ได้มาตรฐาน และบริษัทจะเข้ามาตรวจจึงจะสามารถเลี้ยงสุกรต่อได้ ตรงจุดนี้คือการสร้างหนี้ก้อนที่สองของเกษตรกร และหากมีการปรับปรุงฟาร์มอีก เกษตรกรก็ต้องหาเงินทุนอีกครั้ง กล่าวได้ว่าหนี้เก่ายังไม่ทันหมด ก็มีหนี้ใหม่เข้ามาเสริม นั่นคือการเป็นหนี้ไม่มีวันสิ้นสุดของเกษตรกรพันธสัญญา ฟาร์มเกษตรพันธสัญญาก็คือ บริษัทเอกชนจะมาเช่าฟาร์มหรือที่ดินขนาดใหญ่ของเกษตรกร ให้ช่วยเลี้ยงสุกรให้ โดยการหาลูกสุกร อาหาร ยา สัตวบาลและให้ค่าไฟแก่เกษตรกร แล้วจึงรับสุกรไปขาย จากนั้นจึงจะแบ่งค่าเลี้ยงดูให้แก่เกษตรกรเป็นรอบๆไป ได้เงินมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับจำนวนสุกรที่เลี้ยง หากเกษตรกรเลี้ยงสุกรมีอัตราการตายมากก็จะถูกหักเงินส่วนนั้นด้วย ส่วนเกษตรกรทั่วไปที่เลี้ยงสุกรก็ต้องมีที่ดินเป็นของตัวเอง มีทุนสำหรับสร้างโรงเรือนสำหรับเลี้ยง ซื้ออาหาร ยา จ่ายค่าไฟเอง เมื่อสุกรโตเต็มที่ก็ต้องหาตลาดรองรับในการขายเอง บางครั้งขายได้ราคาต่ำก็ทำให้ขาดทุน หรือโดนกดราคาจากพ่อค้าคนกลาง ซึ่งอาจได้ราคาดี หรือราคาไม่ดี อยู่กับเศรษฐกิจในตอนนั้นๆ ความมั่นคงด้านรายได้ต่ำ การจะเลือกทำอาชีพเกษตรกรประเภทใด ก็ต้องนึกถึงความเหมาะสม ความสามารถของตนเอง ว่าจะสามารถทำสิ่งไหนได้ คำนึงถึงกำลังกาย เงินทุน หรือเกษตรกรประเภทใดที่เหมาะสมกับตนเอง แล้วการทำอาชีพเกษตรกรของคุณจะประสบความสำเร็จได้